ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ก็เป็นอัน ประกอบสำเร็จแล้วนะคะ กรีนเฮาส์ เนาะเราไปดูข้างในเลยจ้า แต่ว่าก่อนไปดูเราจะบอกว่า อันนี้เราชอบมากๆเลยนะคะทั้งขนาดและความสูงเนาะ ขนาดเขาก็คือกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะแล้วก็สูงสองเมตรพอดีเลยค่ะจะได้ไม่ชนเนาะโอเคไปดูข้างในเลยจ้ะแล้วก็เราจะเอาตัวนี้ค่ะสาวน้อยปะแป้งนะคะเข้าไป อลองเชิงก่อนเนาะ สาวน้อยปะแป้งน่ารักไหมคะแต่ก่อนน่ะตอนซื้อมาหัวนี้เน่านะคะแบบเน่าเฟะเลยแล้วก็ พอเปิดออกมาตกกระจายค่ะมือใหม่ทำยังไงดีเอ่ยก็เลยไปแช่น้ำปูนแดงเนาะ เอ่อตัดตรงเน่าทิ้งนะคะตรงเปื่อยๆเน่าทิ้งแล้วก็แตะ เอ่อแช่ปูนแดงแต่เขามีใบเดียวนะนี่คือใบ ต้นดั้งเดิมของเขาเนาะแล้วก็อันนี้ใบใหม่เพิ่งแตกออกมานะคะ โอเคเข้าไปดูกันนะคะแล้วค่อยพาน้องเข้าไป ลองเชิงเนาะทดสอบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราซื้อมาก็สองชั้นเนาะแต่ว่าเรากะจะใช้ ด้านล่างเราจะเอาอิฐหรือว่าไม้มาลองแล้วก็ได้เป็นสามชั้นพอดีนะเพื่อนๆนะ <laughs> ประหยัดเนาะแล้วก็ความแข็งแรงทนทานเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะเพราะว่าเป็นแค่ตะแกรงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาลวดมามัดนะคะมัดทั้งหก มัดเป็นหกด้านเลยนะคะเพื่อกัน ลม ไต้ฝุ่นเฮอริเคนมาเนาะ ที่ออสเตรเลียพายุลูกหงลูกเห็บมานี่ไม่ไหวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมาตอกตอกด้วยข้างล่างแต่เขาให้มานะคะเราก็ตอกอยู่นะ ตอกเหมือนเรากางเต็นท์นะคะเพื่อนๆเวลาอันนี้คงถ้าจะไม่อยู่หรอกไม่แข็งแรง เนี่ยค่ะเพื่อนๆพามาชม คือเมืองที่เราอยู่อย่างว่านะคะ ควีนแลนด์ควีนสแลนด์เขาจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะเราก็เลยเอาสีนี้มาเนาะ ที่ออสเตรเลียจะมีแค่สองสีอย่างที่เกริ่นมานะคะเป็นสีใสๆสำหรับเมืองหน้าหนาว นะคะทางใต้เนาะวิกตอเรียอะไรประมาณนี้แทสเมเนีย ส่วนบ้านเราเราจะใช้สีเขียวนะคะโอเคเดี๋ยวเราพาน้องเข้ามาเนาะ วางตรงเราว่าวางตรง เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะโดนแดดด้านเย็นตอนเย็นไงแดด แดดทางตอนเย็นจะจะจะมาทางทางเข้าพอดีเราก็เลยคิดว่าทดลองเอาน้องมาวางตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค ไปเลยจ้า ค่ะหลังจากที่หามุม วางน้องได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอดีเป๊ะๆเลยนะเพื่อนๆดูสิสำหรับวางกระถางไซส์นี้นะคะแล้วก็จานรองเนาะ เติมน้ำให้น้องนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทดลองไปก่อนเนาะ เพราะว่า สองตู้ที่เราทำไว้มันโอเคอยู่แล้วไง เราไม่อยากย้ายณตอนนี้นะคะ เนาะ อันนี้เราซื้อมาเพราะว่าเราจะไว้ในตอนแบบ หน้าหนาวหรือว่า พืชผักแบบ ล้นแล้วค่ะ ไม่มีที่ใส่เราก็ถึงจะทยอยย้ายมาเนาะ แล้วก็อ่ะออกไปเขาก็จะมีซิปปิด รูดซิปให้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็รูดนะคะ ทั้งเอ่อข้างนั้นเราเรารูดเรียบร้อยละเดี๋ยวนะมือเดียวได้หรือเปล่าเอ่ย น่าจะไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะ <laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆรูดซิปเสร็จแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆเลื่อนลงไปเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงปลายเขาก็จะไม่ได้มาเก็บเก็บปลาย ตรง ตรงขอบข้างล่างให้นะคะ เราก็หาอะไรทับๆเนาะเนี่ยค่ะทั้งสองข้างมีซิปนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นโดมๆขึ้นไปเนาะเราเอาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ ต้นไม้นี้จะมีนกช่วงเช้ามีนกมาด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายคงจะขี้เต็มเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าข้างนอกพังเราก็มีหาซื้อได้ค่ะ ในเว็บไซต์เขาจะมีขายอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะใกล้ต้นโพนี่เทลนะคะ โพนี่เทลยักษ์ของเราเนาะ โอเค คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ คิดว่าอันนี้ happy นะคะ ตอบโจทย์เราได้ดีเนาะนะคะ ก็วันนี้ก็รีวิวให้ดูกรีนเฮาส์นะคะ ที่ออสเตรเลียเนาะว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไง น่าจะคล้ายๆที่เมืองไทยอะค่ะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ด้วยกรีนเฮาส์สวยๆใหม่ๆเนาะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ